ล่อซื้อยา
จ้ะ
สายบอกเป็นผู้หญิงที่ง่ายๆนิ่งๆ
เป็นผู้หญิงไงนะนิ่งๆ
ป้าส่งเลยปึ๊บส่งยาส่งเงินชาร์จตู้ม
อ่า
จับมา
อ่าฮะ
ไอเด็กนี้ไม่น่าคุ้นๆซักไปซักมาซักไป
เออนะคุณคุณว่าเฮ้ย
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับชื่อหมวดวิกครับ หมวดวิกเอ๊ะพี่พี่เคยพี่เคยสอนลีดหรือเปล่า
เออ
ลูกน้องแม่งนั่งเต็มเลย
อ่ะ หมวดวิ่งสอนเชียร์ลีดเดอร์มาก่อน
ปึ้ง
ยังไงดีวะ
หน้าเริ่มเปลี่ยนสีจากเสียงเข้มๆเฮ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวให้คุยนั่งคุยข้างนอกดีกว่า
เออ เออ เออเออ
รุ่นไหนแล้วเนี่ย
เออ
รุ่นเดียวกับน้องอีฟ
รุ่นเดียวกับน้องอีฟเด็กสตรี
อืม
เออ
ต้องปล่อยวันนั้นอ่ะ
ต้องปล่อยมันไปเพราะกลัวมันจะมาสืบสาวเราเรื่อง
ยอมคนหนึ่ง มันประจานแล้วพอเราไปเข้าน้ำปุ๊บ
เออ
เฮ้ยลูกน้องมาถามดิหมวดเคยเป็นลีดเหรอใช่พี่หูเมื่อก่อนเขาหล่อมากเลยเนี่ยสอนลีด
ลูกน้องถาม เคยไปรีดเหรอ อ๋อ อ๋อ
พอออกไปปุ๊บลูกน้องหมวดผมถามจริงเคยเป็นลีดเหรอ
เออเออ
เป็นเราตอบไง
บ้าเหรอ ก็แค่เคยสอนรีมาก่อนทำไมล่ะอย่างนี้พูดอย่างนี้เลย
พี่ก็ไม่รู้จะออกไงก็เลยออกไปว่าเอางี้พี่ลองคิดดูนะมีกีฬาอะไรบ้างที่ผู้ชายได้สัมผัสตัวผู้หญิงมากที่สุด
อ่า ผู้ชายอะไรสามารถสัมผัสผู้หญิงมากที่สุดไม่มีไม่มี
เตะบอลมีไหมเตะบอลมีไหม วอลเล่
ไม่มี
บาส
ไม่มี
ลีดเป็นไงโอ้ย
ถึงว่าจับตูดกูตลอดเลย
นี่ไง นะมัน น่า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 
เอ้ ส่วนไอ้พัดจับง่ามขากูตลอดเลย
อ่า
ไอ้ฝุ่นไอ้ฝุ่น อยู่ใต้บาดาลปัดทากูตลอดเลยจ้า ทำไมจ๊ะ จ๋า อ้าว ใครล้วงใครล้วง
เจ๊ได้เต้นเหรอ
เจ๊ยังทัน
ลีดมือเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยเชียร์ลีดเดอร์รุ่นแรกตอนชุดสีเหลือง
ฮะ
เออชุดชุด ชุดสีเหลืองชุดสีเหลือง
ทีมอะไรวะ
เอ็กตีม
มีแต่สีแดง
เขียวเขียวอะเขียวเขียวอะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออยังทันอยู่
ใครเป็นฐานเขาดีกว่า
ใครเป็นฐานเจ๊
อ่ะ ทายได้
เออใครตอบได้
กูให้เราขวด
เออใครตอบได้ว่าใครเป็นฐานเจ๊คอน
อ่ะ
พี่วิกให้เล่าขวดหนึ่งไอ้ฝน
เอาว่ามา
อีเจ๊
โอ้ยนี่โอ้พี่ไม่ใช่
ฮะ
แกยกตัวเองปะเนี่ย ไอ้เคยอยู่กับพี่
อี เออ พี่เดว
โอ้ยนี่จ่าทั้งทีมเลยมั้งเนี่ย
เออ
นะ
เออเราไม่ได้ถ่ายเข้าใจ
เสวนากันแล้วนะก็เอาโอเควันนี้ก็ถือว่าเนาะเป็นงานที่ดีแล้วก็เดี๋ยว
จ้ะ
รอสมาชิกอีกสักครู่หนึ่ง
ค่ะสักครู่หนึ่งรอ
รอผู้จัดการ
รอผู้จัดการโตโยต้าก่อน
โทรไปเมื่อกี้บอกพี่ผม ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยมากเลย
นะ
โอเค ได้ค่ะ
เอาไม่ต้องเรียงอายุนะเอาแบบไอ้พวกมันไม่ได้มานะ
จ้า
ไม่ อ่านะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเลย เชิญค่ะ ทักทายนิดนึง เออนั่งนั่งนั่งแก่แล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเออชื่อชื่ออะไรคะแล้วตอนนี้เปิดกิจการอะไรอยู่